เปิดเซฟ
เอาเอาคลิปเอาคลิปไหมเอาคลิปไหมเอาไหมเอาเอา
วันนี้ก็เปลี่ยนที่ทำกินครับ จะมาคั่วไก่ครับผม เอาไปดูวัตถุดิบกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เปลี่ยนที่มั่งใต้ต้นเงาะเงาะมันออกลูกแล้วครับ ไปก่อไฟไม่ได้เดี๋ยวมันจะ ใบมันร่วงนะครับ ถั่วของเราก็นี่มีครบหมด น้ำแดงอะไรก็ว่าไป นะ นี่เนื้อไก่ครับ เขือคืน มะแว้งมะเขือพวงต้นหอมครับคั่วนี่ต้องขาดต้นหอมไม่ได้ ข่าหอมแดงก็ เยอะแยะครัวนาผา ข้างหลังเราก็เป็น กระทะ ที่ก่อไฟไว้แล้ว รอก่อน เดี๋ยวเราก็มาทำเครื่องกันโดย พริกแห้งนะครับ ที่ดีสุดถ้ามีตะไคร้ด้วยนี่ยิ่งดีมันหอมนะ เก็บเดี๋ยวลงมือทำเลย ตบพริกก่อนครับ หอมนี่เดี๋ยวทุบทีหลังก็ได้ ถ้าพริกสดมันจะ ทานแล้วก็นำพริกลงไปคั่วเลยนะ ผัดให้หอมนะครับ ผัดพร้อมไก่เนี่ย โอ้เดี๋ยวกระทะคว่ำครับ ไก่ลงไปผัดพร้อมกัน ผัดให้หอมเลย ใบไม้ก็มี ชิ้นเติบเลยนะ จริงๆถ้ามีกะปิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางเตาใหม่ก่อนครับ คั่วไก่ให้หอมนะครับ กระทะคว่ำไม่เป็นไรครับเก็บมากินใหม่ แล้วอย่าเติมน้ำที่หน่อยขลุกขลิก ไฟเนาะ น้ำมันครก เร่งแก๊สเรียบร้อยครับ ก็ เอาน้ำล้างครกไปตักหนึ่ง ก็ให้ขลุกขลิกนะครับเดี๋ยวเราจะเติมอีกครั้งหนึ่ง ฝา เดี๋ยวจะเอาผักมะเขือที่เราซอยว่าไปใส่ เนาะ เวลาใส่ผักไว้ครับ ใส่มะเขือพวงมาแว้งไปครับ ต้นหอมนี่ใส่ที่หลังเลยให้พวกนี้สุกก่อน ไม่ดีครับไม่ดีคว่ำ มะเขือคืนนะครับ คั่วไก่สูตรพานนะครับโอ้นี่หอมมากเลยนี่แต่ไม่มีกะปิ ปิดฝา เวลาสามวันก่อน ตรงนี้ก็เร่งแก๊สกันต่อครับ
ก็ ใส่ใบกรูดลงไปได้เลยปรุงเครื่องก่อนนะครับ ก็พริกหน่อย ชูรส ห้าบาทขาดไม่ได้เลยนะนี่จวด ใส่หม้อยหล่นไปเลย ปลาสามหยดไม่รู้ยี่ห้อนี้น่าจะเค็มนะ ยี่ห้ออะไรไม่บอกครับ อ่าไม่ใช่น้ำปลาเลย อะไรนะ เนี่ยทำไมมันนึกว่าน้ำปลา ใส่มะกรูด ไว้สุกๆ ผักสุกพอไก่ไม่ต้องสุก นี่ครับคั่วน้ำมันต้องนิดหน่อย เพียงแต่ว่าหอมมากเลย ใบกรูดนี่เราใส่ที่หลังมันเพิ่มความหอมนะจ๊ะ ต้นหอมนี่ใส่ที่หลังเพื่อนเลยนะครับเพราะว่า เขา ต้นสุกแล้วเขาใส่เพิ่มความหอมสีสัน คั่วไก่สูตรพี่พราน น้ำใส่นะครับต้นหอมใส่ลงไป ต้องหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะต้นหอมมันจะเข้ากันมาก เนี่ยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ จัดประหลัดบอกแล้ว กู้ จัดแล้วครับนี่อร่อยมากหอมสวดสวดเสียงโอ้โห ว่าไม่ดีได้หม้อฟัง โอเคครับ หอมห้วนรั่นสวนใจ ก็จัดประหลัดบอก ใครไม่เคยกินอย่าเพิ่งตาย นี่ครับ นี่ครับมาเรียบร้อย กู้เอ้ย